นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าๆนะครับ แล้วก็เราพวกเราชาวมาริโอนะครับกำลังไปส่งรถที่นครสวรรค์กันนะครับ เจอกัน เอาละครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอเตรียมตัวนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดรถก่อนนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้รถอย่างสบู่นะครับ
อ่า สบายครับ
ครับผม
อ่า แล้วเราก็มาดูในส่วนของด้านหน้าบ้างนะครับ วันนี้เรามาเต็มเลยนะครับ พร้อมโบสีแดงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่ะ น้องนัน ลูกค้าเนี่ยเขามั่นใจเราแค่ไหน
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถึงกับซื้อรถโดยที่ยังไม่เห็นรถเลยเห็นแต่แค่แบบในคลิปดูคลิปอย่างเดียว
โอ้
แล้วก็วางเงินจองเพื่อให้เรามาส่งรถเลยนะครับ
โอ้โห โอเค ดีเยี่ยมเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปเจอกับคุณลูกค้าเลยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฟ้านะคะจาก
ครับ
มาริโอ้มอเตอร์ วันนี้เรามาส่งรถไกลถึงจังหวัดนครสวรรค์เลยค่ะ
ครับ อำเภอลาดยาวครับ
อำเภอลาดยาวค่ะคุณพ่อประชุมค่ะ
ครับ ครับ
รบกวนเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยรู้จักกับ มาริโอ้มอเตอร์ ได้ยังไงอะคะ
ก็ดูจากเฟซบุ๊กที่
ค่ะ
โทรศัพท์ครับ
ดูจากโทรศัพท์ YouTube
ลูกสาว ครับ YouTube ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ดูแล้วเป็นยังไงถูกใจ
ติดส่งใจครับติดใจครับ
ถูกใจ
เออ
โอนจองเลยเหรอ
ครับโอนจองเลย
ต้องถามนิดนึงไม่กลัวเหรอคะคุณพ่อขาแบบว่าดูจาก
ก็
YouTube แล้วโอนจองไม่ได้รู้จักกันเลยอ่ะ
ก็มีเขารถไปส่งก็เขามีเขาสอนด้วยครับก็เลยติดใจ
อ๋อ ก็เลยติดใจ
ครับ
ค่ะแล้วตอนตอนที่คุณพ่อดูจาก
อยากได้เลย
YouTube แล้วให้ลูกสาวโอนจองนี่กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวครับอยากได้
ทำไมถึงไม่อยากได้
<laughs> อยากได้
<laughs> แล้วมั่นใจว่าเออแบบว่า ติดตามมาริโอมาแล้วมั่นใจว่าเขาต้องส่งรถให้เราแน่ๆแล้ววันนี้เราก็มาส่งแล้ว
ครับ ครับโอเคครับชอบ ครับมาส่งแล้วถึงละถึงลาดยาวแล้วครับ
ค่ะ เจอรถแล้วเป็นยังไง
ดีใจครับ <laughs> โอ้ติดใจเลยครับ
ถูกใจ คุณพ่อซื้อเงินสดนะคะอันนี้กระซิบบอกนี่ซื้อเงินสดนะคะค่ะรบกวนคุณพ่อฝากถึงเพื่อนๆหน่อย
ครับถึงเงินสดครับ ครับ ครับเดี๋ยวมีคนอยากได้ก็แนะนำครับ
อ๋อแนะนำนะคะ
อ่าครับแนะนำ
มั่นใจนะ
ครับมั่นใจครับ
คนนครสวรรค์นะคะก็คือสามารถที่จะติดต่อกับพวกเราได้นะ
ครับ ได้ครับ
โอเคค่ะ
ได้ ครับ
ค่ะงั้นก็วันนี้ก็ยังไงก็ขอให้คุณพ่อเฮงๆรวยๆและอยากจะบอกคุณพ่อว่าในส่วนนี้ก็สามารถลุ้น
ครับครับ ครับ
ลอตเตอรี่ไปกับเราได้นะคะนึกแล้วนะโอเคค่ะขอบพระคุณคุณพ่อมากค่ะ
นึกแล้วครับนึกแล้ว ครับ ครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ฟ้าจะเก็บไว้หนึ่งชุด
ค่ะ
เต็งเก็บไว้หนึ่งชุดเดี๋ยวนะคะเต็งเก็บชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นสำเนาที่ไม่สามารถแก้ไขใดๆได้
ค่ะ
นะคะก็คือเป็นชุดนี้เลย อันนี้ราคาราคารถที่หน้าร้านที่ประกาศขายนะคะอันนี้ราคาตามนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนที่ลูกค้าจะได้นี่นะคะ อ่าอันนี้เป็นบริการพิเศษ
ค่ะ
พิเศษจาก มาริโอ้มอเตอร์ นะคะก็คือในส่วนปกติถ้าเกิดว่าเราทำส่วนลดตรงนี้ไปมันก็จะไม่มีบริการพิเศษตรงนี้แต่นี้ให้เป็นพิเศษนะคะจาก
ค่ะ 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 ค่ะ
YouTube เลยนะคะเป็นบริการดูแลฉุกเฉินให้
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ไม่ว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นรถเกิดสตาร์ทไม่ติด
ค่ะ
รถตกหล่มต้องใช้บริการรถยกหรือเกิดบริการเกิดเหตุไม่คาดฝันบนท้องถนนใช้บริการรถยกอันนี้โทรได้ที่เบอร์นี้ได้เลย
ค่ะ ยกยกอา ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือเบอร์ที่โทร ก็คืออยู่ด้านหลัง
คอลเซ็นเตอร์นะ
อันนี้ก็คือแอดอันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เบอร์อันนี้
นี่เบอร์
ใช่ อันนี้เมมไว้ให้คุณพ่อนะแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรเต็งก็สามารถโทรฉุกเฉินมันมีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเข้าใจ
อันนี้ทั่วประเทศไทยนะคะ ทุกจังหวัดและก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
และก็ในส่วนตรงนี้ อันนี้ปกติเราจะมีการรับประกันแบบ มีการรับประกันให้ ปกติเราจะมีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ แต่เนื่องจากว่าลูกค้าขอรับเป็นส่วนลดนะคะ
ไม่รับ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คือได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้คือเทียบเสมือนกับคู่มือการบำรุงรักษารถ
ค่ะ
นะคะ ก็คือน้ำมันเครื่องก็คือใช้ในส่วนของ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะคะ อันนี้เบอร์ของเขา
ค่ะ
นะคะ เปลี่ยนอีกทีครั้งต่อไปก็คือ สามแสนกับหกพัน นะคะ อันนี้เราเปลี่ยนให้ก็คือ หนึ่งหมื่นกิโลนะคะ
ค่ะ
ก็คืออีก หนึ่งหมื่น กิโลลูกค้าถึงจะเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าทั้งนี้ทั้งนั้น หก เดือนแล้วลูกค้าขับยังไม่ถึงหมื่นโล
ค่ะ
ก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยน
ค่ะ
นะคะ เพราะว่ามันก็คือ หก เดือนถึงหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ
ค่ะ
ส่วน อันอื่นๆก็เปลี่ยนตามระยะ ก็คือสามารถเปิดขึ้นมาดูแต่ละครั้งได้ว่าน้ำมันเครื่องพร่องไหมอะไรไหม ก็คือตามขีดก็คือทุกๆ สองพัน โลก็คือเช็คเขาสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอะไรป้าเปลี่ยนให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะคะ โอเค อันนี้คือเก็บไว้เนาะ
ค่ะ
จ้ะ ประกันก็คือปสองบวก
ค่ะ
เอเชีย อันนี้เดี๋ยวกรมธรรม์จะจัดส่งให้อีกทีหนึ่งนะคะ คุ้มครองวันนี้
ค่ะ
ค่ะ ลูกการลูกค้าเซ็นนะคะ อ่ะ
ปอเซ็นเนาะ
อ่ะ คุณพ่อเซ็นนะคะ
ชื่อปอ
ใช่ใช่เพราะอันนี้เป็นชื่อคุณพ่อรบกวนคุณพ่อเซ็นนะคะ
หลังจากที่ส่งมอบคลิป Toyota Wish ไปนะครับ เราก็ยังมีส่งมอบอีกสองคันนะครับ นั่นคือ Honda Civic เอฟ ซี นะครับ คันนี้ส่งมอบที่ระนองครับ แล้วก็อีกคันนึงนะครับ เป็น Nissan Almera นะครับ อันนี้ส่งมอบที่นครศรีธรรมราชครับ ซึ่งลูกค้าสองท่านนี้นะครับ ได้มีการโอนจองเป็นเงินหลักแสนนะครับ ลูกค้าต้องบอกว่ายังไม่เคยเห็นสภาพรถนะครับ แล้วก็มีการโอนจองเป็นเงินหลักแสนนะครับ อันนี้เขาต้องมั่นใจในตัวแบรนด์เรานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
น้องน้องชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ
อาลิฟครับ
อาทิตย์อาทิตย์
อาลิฟ
อาริสอาริสอาริสโอเคอาริสรู้จักมาริโอ้มอเตอร์ได้ยังไงครับ
รู้จักเอ่อจาก Facebook ครับผมเข้าไป search ใน Facebook
Facebook เนาะ เฟซบุ๊ก แล้ววันนี้เราซื้อรถคันนี้
ไม่แต่ไม่ได้ยินเสียง
คิดยังไงก่อนตอนแรกคิดว่ารถคันนี้เอ่อที่ที่รู้จักกับเซลล์ชื่อชื่อเปานะ
ครับ
อ่าตอนแรกตัดสินใจยังไงถึงถึงเลือก เอฟ ซี ก่อนอันดับแรก
ปกติก็เป็นคนชอบ Civic เอฟ ซี อยู่แล้วครับ แล้วก็ไปเจอเอ่อเหมือนโพสต์ขายของทาง Facebook ครับผม แล้วก็เหมือนชอบ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้
ราคาไม่แรง
สูงมากใช่ครับผม แล้วก็
อืม
รถก็สภาพดีสวยครับ ก็เลยเลือกจะเอา
อ๋อโอเคแล้วเจอรถคันนี้เป็นไงบ้างในในแว็บแรกที่เห็นเลย
ก็ถูกใจครับผม
ถูกใจเนาะตรงตามที่ที่น้องแจ้งไหมครับสภาพ
ใช่ ตรงครับผม
อ่าโอเค แล้วเห็นว่าโอนจองมา เป็นแสนเลย
ใช่ครับโอน
ทำไมถึงกล้าตัดสินใจโอนเยอะขนาดนั้น
รู้สึกว่ามั่นใจเลยครับว่าจะไม่โดนโกงหรืออะไรครับผม
อืมมั่นใจในเพจในร้านเนาะโอเค
มั่นใจใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่ระนองกันเลยเนาะนี่อำเภอเมืองนะครับก็ ใครก็อย่างนั้นรบกวนน้องฝาก เอ่อลูกลูกเพจให้ผมนิดนึงใครสนใจที่ซื้อรถ ยังไงได้บ้างครับ
คนที่สนใจซื้อรถนะครับซื้อรถมือสองสภาพดีสวยนะครับแนะนำร้าน มาริโอ้มอเตอร์ เลยครับผม
โอเคโหขอบคุณมากครับที่เป็นกระบอกเสียงให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอให้แน่นน้องได้รถไปใช้ให้เขาเรียกว่าให้กิจการการงานอาอาชีพที่เราทำอยู่มีความเจริญก้าวหน้าเนาะแล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาย่ำกายอีกเลยที่หายไปแล้วก็ให้หายไปเลยนะครับโอเคโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเบลนะคะ วันนี้น้องเบลมาส่งมอบรถนิสสันอเมร่าค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ วันนี้เรามาไกลถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของกันเลยนะคะ ว่าเจ้าของเขาเป็นใครนะคะ ชื่ออะไรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อรบกวนคุณพี่แนะนำชื่อให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อพี่ขวัญนะคะ นภาพรค่ะ
ชื่อพี่ขวัญนั่นเองนะคะพี่ขวัญรู้จัก
ค่ะ
มาริโอ้มอเตอร์ ได้ยังไงคะ
พอดีว่าเพื่อนแนะนำมาค่ะใช่ค่ะ
เพื่อนแนะนำมาใช่ไหมคะอยากจะบอกว่าพี่ขวัญนะคะเขาทักมาตอนเช้านะคะว่าสนใจรถอเมร่าและที่สำคัญเลยพี่ขวัญตัดสินใจซื้อเงินสดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซื้อเงินสด
ซื้อเงินสดเลยแต่ทีนี้สำคัญอย่างมากเลยพี่ขวัญเขายังไม่เคยเห็นรถตัวจริงเห็นแต่ในรูปทำไมพี่ขวัญถึงกล้าโอนเงินถึงมาเป็นแสนขนาดนั้นคะ
ดูรีวิวมาก่อนแล้วค่ะ
ดูรีวิวมาก่อน
เข้าไปใช่ค่ะ เข้าไปอ่านดูรีวิวตรงในเพจอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ไม่กลัวเลยใช่ไหม
ไม่ได้กลัวเลย <chuckles>
ไม่กลัวเลยใช่ไหมคะลูกค้าของเรานะคะบอกเลยว่าไม่กลัวเลยคือเขามั่นใจในคุณภาพของรถเรานั่นเองนะคะใครที่กำลังตัดสินใจมองหารถนะคะอยากจะออกรถมือสองแต่ไม่รู้ว่าจะออกที่ไหนนะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจ มาริโอ้มอเตอร์ เหมือนที่พี่ขวัญได้พบเจอนั่นเองนะคะใครที่อยากจะได้รถคุณภาพดีแบบพี่ขวัญแบบนี้นะคะคือเห็นกันหน้างานเลยนะคะแล้วก็จ่ายที่เหลือหน้างานเลยนะคะและและถ้าใครอยากจะได้รถแบบนี้คุณภาพแบบนี้ติดต่อมาได้ที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะคะยังไงน้องเบลต้องขอขอบคุณพี่ขวัญอีกรอบหนึ่งเลยนะคะที่ตัดสินใจแล้วไว้ใจซื้อรถกับทางร้านเรานะคะแล้วก็แนะนำเพื่อนมาได้เลยนะคะพี่ขวัญเอ่อแนะนำหรือรีวิวให้ลูกค้าเพจหน่อยได้ไหมคะว่าเออใครอยากจะซื้อรถที่นี่ติดต่อยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ได้ค่ะยินดี ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะทักไปหาเพจของ มาริโอ้มอเตอร์ ได้นะคะ เซลส์ดูแลดีมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะน้องเบลแล้วก็ทีมงานแล้วก็พี่ขวัญนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคันถัดไปอาจจะเป็นของคุณลูกค้าก็ได้นะคะใครติดต่อสนใจมาได้ที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะคะรถสวยลำดับที่หนึ่งค่ะวันนี้น้องเบลกับพี่ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ